สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเกมฟุตบอลวันนี้ก็ถือว่ามีตัวเลือกให้เลือก ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคู่ที่จะนำมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์เคาลิก้านะครับ เกมระหว่าง เอช ไอ เอฟ เค Helsinki นะครับจะพบกับ อิเวส เทมเบเร่นะครับจะลงสนามกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ แฮนดิแคปเนี่ยเปิดออกมานะครับเรทตอนนี้อยู่ที่ อิเวส นะครับบุกไปเหนือกว่าที่ ครึ่งชั้นนะครับ ไปดูสภาพความพร้อมของคู่นี้กันหน่อยนะฮะ ก็เจ้าถิ่นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคุมทีมโดยจิมูคาคูเรนนะครับก็เป็นกุนซือใหม่นะครับเพิ่งจะทำทีมในซีซั่นนี้นี่แหละนะครับคุมไป สิบห้า เกมนะครับ ก็สถิติชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า นะครับยิงได้ ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบ ประตูนะครับ สำหรับผลงานรวมๆก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับสำหรับ กุนซือรายนี้นะระบบถนัดของเขาก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองนะครับส่วนทั้งฝั่งของผู้มาเยือนคือจาโกวิชนะครับ คุมทีมมา นานแล้วนะครับคุมทีมมานานหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับ ก็อยู่กับทีมมาเนี่ยสี่ปีแล้วด้วยกันนะครับสถิติเนี่ยคุมทีมมาแล้วทั้งหมดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเกมด้วยกันนะครับ นะสถิติโดยเฉลี่ยนะครับก็เก็บแต้มเฉลี่ยอยู่ที่เกมละ หนึ่งจุดหกเจ็ด แต้มนะฮะก็ถือว่าสถิติค่อนข้างที่จะใช้ได้ทีเดียวนะครับ ในซีซั่นนี้เนี่ย ก็ ออกสตาร์ท ผลงานค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆนะครับถือว่าเป็นกุนซือที่มีระบบการเล่น ค่อนข้างที่จะหลากหลายหน่อยนะครับมีการเปลี่ยนระบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแทบจะทุกเกมเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ว่าพวกเขาจะเจอกับทีมไหนนั่นเองนะตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะตัวค่อนข้างที่จะสูสีกันกุนซือเนี่ย วัดจากความสามารถแล้วนะครับนะอาจจะเป็นทางฝั่งของจาโควิชนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับผู้เล่นมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันหน่อยนะครับในช่วง ระยะหลังนะครับ เอช ไอ เอฟ เค เนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยมีแพ้ไปเกมเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสามเกมปัจจุบันก็รั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของ อี เอส นะฮะ อี เอส เนี่ยนะครับก็สถิติห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ อ่าขออภัยเมื่อกี้เนี่ยเป็นเกมในบ้านนะครับ ถ้าเกมรวมของ เอช ไอ เอฟ เค เนี่ยห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะ เสมอ สาม แพ้ไป สอง แต่ถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมา สี่ เกมละนะครับ แถมเอาชนะ เอช เจ เค Helsinki ได้ด้วยนะครับ เอช เจ Helsinki นี่ทีมอันดับ สอง นะ ชนะในศึก Derby Match ไปนะครับ ส่วน e w e s นะครับ เกมเยือนของพวกเขาเนี่ยจริงๆ รวมๆก็ถือกับว่าไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ ถ้าดูเฉพาะในเกมลีกเนี่ยห้าเกมหลังสุดก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับ ก็ถือว่ายังดูกลางๆนะครับ ธรรมดาอยู่สำหรับ e w e s ในเกมนัดนี้นะครับ ซึ่งแฮนดิแคปเนี่ย เปิดออกมานะครับเป็น e w e s ที่บุกไปเหนือกว่าถึงครึ่งชั้นนะครับ ผมดูแล้วนัดนี้น่าจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่าคู่นี้เองนะครับ head to head ในช่วงหลังเนี่ยนะครับ เอช ไอ เอฟ เค นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะ e w e s ได้เลยในช่วงหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยนะก็ถือว่าไม่ไม่พลาดถึงแพ้นะครับ อย่างในปีที่แล้วเนี่ยก็เสมอกันในบ้านได้ สองสอง นะครับ คู่นี้ครับผมเชื่อว่า เอช ไอ เอฟ เค Helsinki จะมีแต้มในบ้านตัวเองนะครับ น่าจะออกไปที่มุมเสมอในคู่นี้นะครับ คู่นี้เนี่ยผมให้เลือกเชียร์ไปที่ เอช ไอ เอฟ เค Helsinki ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะใครที่ชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ด้วยนะใต้ทางด่วนสเตเดี้ยมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ